สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาพระพุทธศาสนาและประวัติศาสตร์ เราจะมาเรียนกันในเรื่องโอวาทสามในครั้งที่สองกันนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเราก็ได้เรียนในหัวข้อย่อยของโอวาทสามนะคะ ในข้อที่หนึ่งคือการไม่ทำความชั่วก็คือเบญจศีล หรือศีลห้า และในหัวข้อที่สองก็คือการทำความดี หรือก็คือเบญจธรรมข้อควรปฏิบัติห้าประการ และมงคลสามสิบแปด และวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันต่อนะคะ ซึ่งก็ยังอยู่ในหัวข้อที่สองก็คือการทำความดี แต่จะเป็นหลักธรรมคำสอนอะไรบ้างนั้นเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนทราบองค์ประกอบของโอวาทสาม สอง นักเรียนสามารถปฏิบัติตนให้เหมาะสมตามหลักโอวาทสามได้ซึ่งหนึ่งในหลักธรรมของข้อที่สองในเรื่องของการทำดีนั้น ก็คือเรื่องของสังคหวัตถุสี่ คือหลักธรรมที่ช่วยให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เป็นการเกื้อกูลกัน มีสี่ประการได้แก่ หนึ่ง ทาน คือการแบ่งปันสิ่งของให้ผู้อื่น ให้ในสิ่งที่ควรให้ หรือวัตถุสิ่งของที่เป็นประโยชน์ อย่างเช่น สมมุติว่าถ้านักเรียนพบสุนัขจรจัดหรือแมวจรจัดนักเรียนก็สามารถแบ่งปันอาหารให้กับพวกมันได้ ก็จะทำให้พวกมันได้อิ่มท้องกันไปหนึ่งมื้อ หรือแม้แต่เวลาที่เพื่อนของเราไม่มีสิ่งของบางอย่าง เราก็สามารถแบ่งปันให้กับเพื่อนได้ นักเรียนจะต้องจำไว้นะคะว่าทานคือการแบ่งปันสิ่งของที่เป็นประโยชน์นะคะ ถ้านักเรียนให้สิ่งของที่ไม่เป็นประโยชน์ อย่างเช่น ยาเสพติด บุหรี่ เหล้าสุราเมรัยต่างๆการแบ่งปันสิ่งของนี้ให้กับผู้อื่นไม่ถือว่าเป็นทานนะคะ เพราะเป็นของที่ไม่มีประโยชน์ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง ปิยวาจา คือการพูดด้วยถ้อยคำสุภาพไพเราะ พูดในสิ่งที่มีประโยชน์ เวลาที่เราพูดคุยกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ คุณแม่ ปู่ย่าตายาย พี่น้อง หรือแม้แต่เพื่อนของเรา เราก็จะต้องพูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพไพเราะ และพูดแต่สิ่งที่ดีๆนะคะไม่พูดทำร้ายจิตใจผู้อื่น ไม่พูดโกหกนะคะ ต่อไปข้อที่สาม อัตถจริยา คือการกระทำตนให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น และแก่ตนเอง อย่างเช่นนะคะ นักเรียนอาจจะทำกิจกรรมจิตอาสา ช่วยกันปลูกป่าทดแทน ซึ่งป่าที่เราปลูกทดแทนนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อสัตว์นะคะ ที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น ซึ่งต้นไม้นะคะ หรือป่าที่เราปลูกทดแทนเนี่ย ก็จะทำให้อากาศบริเวณนั้นดีขึ้น ก็จะเป็นประโยชน์นะคะ ต่อผู้คนที่อยู่แถวนั้นรวมถึงตัวเราด้วยนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่สี่ สมณตา คือการประพฤติตนให้เสมอต้นเสมอปลาย วางตัวเหมาะสม การประพฤติตนให้เสมอต้นเสมอปลายนะคะ อย่างเช่น เวลาที่นักเรียนเรียนหนังสือนะคะ เวลาเปิดเทอมมาใหม่ๆเนี่ย นักเรียนเนี่ยก็มีความฮึกเหิมใช่ไหมคะ ตั้งใจเรียน แต่พอเรียนไปสักพักเป็นยังไงคะ นักเรียนก็ไม่กระตือรือร้นนะคะ เหมือนตอนที่เปิดเทอมแรกๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนจะต้องตั้งใจเรียนแบบเสมอต้นเสมอปลายนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ มีผลการเรียนที่ดี และได้เรียนรู้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะ ต่อไปคือหลักธรรมในหัวข้อฮิริโอตปะ ฮิริโอตปะนะคะ ก็เป็นธรรมะที่คุ้มครองโลก หมายถึงช่วยให้ทุกคนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ซึ่งจะมีด้วยกันสองประการนะคะ ตามชื่อเลย ได้แก่ หนึ่ง หิริ คือความละอายต่อความชั่ว ต่อสิ่งที่ไม่ดี เกิดขึ้นในใจ เช่น นงนภัสนะคะ อยากได้ตุ๊กตาของเพื่อน แต่ไม่กล้าขโมย เพราะรู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี นักเรียนคิดว่าถ้านงนภัสเนี่ย ขโมยตุ๊กตาของเพื่อนจะเกิดอะไรขึ้นคะ อันดับแรกเลยนะคะ เพื่อนของนงนภัสเนี่ยน่าจะเสียใจที่ตุ๊กตาของตนเองหายไป และอย่างที่สองนะคะ นงนภัสเนี่ยอาจจะถูกจับได้ก็ได้นะคะ ว่าเป็นคนที่ขโมยตุ๊กตาของเพื่อนไป แล้วก็จะกลายเป็นคนที่มีความผิดนะคะ แล้วก็มีปมอยู่ในใจ ทำให้ไม่สบายใจนะคะ และบางทีเนี่ยเพื่อนของนงนภัสนะคะ อาจจะเลิกคบกับนงนภัสเลยก็ได้ แล้วคนอื่นเนี่ยก็จะมองว่านงนภัสนะคะ เป็นคนที่ขี้ขโมย เป็นคนที่ไม่ดีนะคะ ฉะนั้นนะคะ การที่นงนภัสเนี่ยไม่ขโมยตุ๊กตาของเพื่อนนะคะ รู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ นี่แหละค่ะที่เรียกว่าหิริ ต่อไปก็คือโอตัปปะ คือความเกรงกลัวต่อสิ่งที่ไม่ดี และผลจากการทำสิ่งไม่ดี เช่น เพื่อนชักชวนให้วีรภาพลองสูบบุหรี่ แต่วีรภาพนะคะไม่ทำตามคำชักชวนของเพื่อน เพราะกลัวว่าถ้าถูกจับได้นะคะ ก็จะถูกลงโทษ โอตัปปะนะคะ ก็คือกลัวผลของการทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับนงนภัสเมื่อกี้นะคะ นงนภัสที่ครูอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่านงนภัสนะคะ เอาตุ๊กตาของเพื่อนไปนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดจับได้ขึ้นมานะคะ จะถูกลงโทษ เพื่อนๆนะคะ ก็จะไม่รักนงนภัสเหมือนเดิม ฉะนั้นนะคะ ตรงนี้ของนงนภัสนะคะ ก็เป็นโอตปะเหมือนกันก็คือกลัวผลนะคะที่เกิดจากการทำสิ่งที่ไม่ดี ต่อไปคือคฤหัสถธรรมสี่ คฤหัสถธรรมสี่นะคะ ก็คือข้อปฏิบัติสำหรับผู้ครองเรือน เพื่อทำให้อยู่ร่วมกันในครอบครัวได้อย่างมีความสุข มีสี่ประการได้แก่ หนึ่ง สัจจะ คือความซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน ไม่โกหกหลอกลวง ก็คือการพูดความจริงนั่นเองนะคะ ซึ่งการพูดความจริงนะคะ จะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้แก่กัน และยิ่งเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน ยิ่งไม่ควรโกหกกันอย่างยิ่งเลยนะคะ ข้อที่สอง ธรรมะ คือการรู้จักควบคุมอารมณ์ ข่มใจระงับความรู้สึกต่อเหตุบกพร่องของกันและกัน ก็คงจะเลี่ยงไม่ได้นะคะ ที่ในครอบครัวจะต้องมีการทะเลาะกันบ้าง แต่การที่เรารู้จักควบคุมอารมณ์ ไม่ให้ความโกรธครอบงำเรา พูดคุยกันดีๆ ด้วยถ้อยคำที่ไพเราะ ก็จะทำให้ครอบครัวนะคะ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ข้อที่สาม ขันติ คือความอดทนอดกลั้นต่อความลำบากต่างๆ ในชีวิตของทุกคนนะคะ ก็ย่อมมีความลำบากแตกต่างกันออกไป ถ้าเรามีความอดทน เราก็จะมองว่าสิ่งที่ลำบากนั้นเป็นเรื่องธรรมดา และสามารถอยู่กับมันได้ได้อย่างมีความสุข ข้อที่สี่ จาคะ คือความเสียสละ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปัน ตลอดถึงความมีน้ำใจ ไม่หวังสิ่งตอบแทน สมมุตินะคะ ถ้านักเรียนได้ไปทัศนศึกษา หรือมีการได้ไปเรียนรู้นอกสถานที่กับโรงเรียน แล้วนักเรียนนะคะ ไปเจอของกินนะคะ ที่อยู่ประจำถิ่นนั้นๆที่นักเรียนได้ไป นักเรียนนะคะ ก็อาจจะซื้อนะคะ กลับมาฝากคุณพ่อคุณแม่ ก็จะถือว่าเป็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันนะคะหรือแม้แต่ง่ายๆเลยนะคะ มื้ออาหารที่เราทานกันในแต่ละมื้อ เราทานกันในครอบครัว นักเรียนอาจจะเสียสละนะคะ เป็นคนที่ล้างจานในมื้อนั้น ทั้งสี่ข้อนะคะ ถ้านักเรียนสามารถทำได้ เราก็จะอยู่กับคนในครอบครัวของเราได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะคะ คฤหัสถธรรมสี่ประการนะคะ มุ่งหมายให้นำไปใช้ในครอบครัว โดยยึดถือเป็นคุณธรรมพื้นฐานของจิตใจ ในการสร้างความสัมพันธ์อันดีงามกับคนทั้งหลายในครอบครัวและสังคม นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีความกตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์และโรงเรียน ความกตัญญูจัดเป็นมงคลต่อตัวผู้ปฏิบัติอย่างหนึ่ง นักเรียนได้ความรู้จากครูอาจารย์ในฐานะเป็นผู้สอน โรงเรียนเป็นสถานที่ให้ความรู้แก่นักเรียนดังนั้นนะคะ นักเรียนควรจะตอบแทนครูอาจารย์ด้วยการเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูอาจารย์ และกตัญญูต่อโรงเรียน ด้วยการปฏิบัติตามกฎระเบียบ ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด เหมือนกับการที่นักเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนอยู่ตอนนี้ก็เป็นการกตัญญูต่อครูอาจารย์นะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่นักเรียนนะคะ ได้กลับไปเรียนที่โรงเรียน นักเรียนก็จะต้องช่วยดูแลทำความสะอาดโรงเรียนไม่ให้โรงเรียนสกปรกและโต๊ะหรือเก้าอี้ที่นักเรียนใช้นะคะ ก็ไม่ควรขีดเขียนอะไรลงไปนะคะ เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการกตัญญูต่อโรงเรียนแล้วนะคะ อ่านี่ก็เป็นภาพตัวอย่างนะคะ ความกตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์และโรงเรียนนะคะ อย่างภาพแรกนะคะ ก็เป็นการแสดงความเคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูอาจารย์ก็คือการไหว้นะคะ แสดงความเคารพ หรือเวลาที่เราเดินผ่านนะคะ ครูอาจารย์ หรือผู้ใหญ่นะคะ เราก็จะต้องเดินยังไงคะ ก้มหัวนะคะ เพื่อแสดงความนอบน้อม และรูปภาพที่สองนะคะ ก็คือการปฏิบัติตามกฎระเบียบและดูแลรักษาความสะอาดของโรงเรียน เห็นไหมคะ เด็กๆเนี่ยช่วยกันกวาดขยะนะคะ แล้วก็เศษใบไม้ และข้อสุดท้ายนะคะของโอวาทสามก็คือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสนะคะทำได้โดยไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น ไม่โกรธง่าย ไม่โมโหง่าย ไม่คิดแค้นผู้อื่น การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส สามารถฝึกปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง ฝึกตนเองไม่ให้โกรธง่ายหรือโมโหง่าย เวลาที่เราทำอะไรแล้วไม่ได้ดั่งใจเรา นักเรียนก็จะต้องจำไว้เสมอนะคะว่าไม่มีอะไรเป็นไปตามที่เราต้องการได้ตลอด บางวันนะคะ เราอาจจะเจออุปสรรค หรือสิ่งที่ทำให้เราลำบากใจบ้าง สิ่งที่นักเรียนทำได้นะคะ ก็คือการปล่อยวาง แล้วก็ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดนะคะ อย่าไปโกรธเคือง หรือนำเก็บมาคิดให้มากมายนะคะ เท่านี้ก็จะทำให้นักเรียนนะคะ จะทำให้นักเรียนไม่โมโหง่าย ไม่โกรธง่าย เมื่อเจอเรื่องแบบนี้อีกนะคะ นักเรียนก็จะรู้สึกว่าเฉยๆ หรือสบายใจไปเลยก็ได้นะคะข้อที่สอง ฝึกตนเองให้รู้จักอภัยต่อผู้อื่น บางครั้งนะคะ คนอื่นเนี่ยอาจจะทำให้เรานะคะ รู้สึกไม่ดี หรือเขาอาจจะทำผิดต่อเรานะคะ สิ่งที่เราทำได้นะคะ ก็คือการให้อภัยเขา ข้อที่สาม ฝึกบริหารจิตเจริญปัญญาโดยการทำสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตา การทำสมาธินะคะ ก็จะทำให้นักเรียนมีจิตใจที่จดจ่อ และก็เป็นคนที่มีสมาธินะคะ เวลาทำอะไรเราก็จะทำได้นานขึ้น นักเรียนก็ลองทำกันดูนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องโอวาทสาม ซึ่งโอวาทสามก็มีด้วยกันทั้งหมดกี่ข้อคะ สามข้อนั่นเองนะคะ ข้อที่หนึ่งคือการไม่ทำความชั่ว ข้อที่หนึ่งคือการไม่ทำความชั่วก็จะมีอะไรบ้างคะ มีเบญจศีลก็คือศีลห้านั่นเองนะคะ ข้อที่สองก็คือการทำความดี อ่า ในข้อนี้นะคะ มีหลักธรรมเยอะเลย มีอะไรบ้างเอ่ยจำได้ไหม มีเบญจธรรม ข้อควรปฏิบัติห้าประการนั่นเองนะคะ มีอะไรคะ มีมงคลสามสิบแปด สังขาวัตถุสี่ หิริโอตตัปปะ คฤหัสถธรรมสี่ และก็ความกตัญญูกตเวทีนั่นเองนะคะ ในข้อสุดท้ายของโอวาทสามก็คือการทำจิตใจให้ผ่องใส ก็คือการไม่โกรธง่าย ไม่โมโหง่าย ให้อภัยต่อผู้อื่น แล้วก็การฝึกบริหารจิตปัญญา ด้วยการนั่งสมาธิ การสวดมนต์ไหว้พระเป็นต้นนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ ครูก็มีภาระงานแบบฝึกหัดพระพุทธศาสนาและประวัติศาสตร์ใบงานที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก นะคะ สำหรับคลิปนี้ครูขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ